โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม โรบล็อก แล้ววันแล้วผมชื่อ ผมชื่อ ผมชื่อ เป้ ผมชื่อจังครับ วันนี้เราจะมาเล่นใน map map อะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ค่อยออกฮะ มา เราแต่ผมเติมตังค์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มา มาเร็วๆครับ ฮึบป่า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 เอิบเอิบป่า เอิบป่าเอิบ วันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ มาเล่นกัน มาเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูเล่น มา ไม่รู้ว่ามันจะคืออะไร แล้วมันจะมาจากไหน แต่ก็ว่าช้าก็ขออภัยนะครับ Wi-Fi มันไม่ค่อยดี มาสิ มาสิครับ โอ้ย เอ้ย ซูเปอร์แมนเหรอเนี่ย แป๊บเดียวตายเลย นี่ครับ skin ของผม สุดรูปหล่อ นี่อย่างเท่ฮะ อุ้ย จันนี้ จันนี้ ฝากถึงคนที่กด ฝาก อืม เงินผมมีศูนย์บาท ผมเอาไปซื้อพวก skin กันหมดแล้วฮะ ก็แต่ไม่รู้ว่าจะจบเร็วแค่ไหน จุ๊บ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 ปุ๊บปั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 งอะปังอะปังกระเดกกระดก เมื่อกี้แม่ผมก็มาเรียกนะครับ ผมเป็นคนรวย ผมก็เลยเอิ่มมีแค่นี้ แม่ผมไม่ค่อยเติมตังค์ให้ เพราะว่าอะไรไม่รู้ครับอืม skin ผมมันเนี่ยผมใช้เงินถือซื้อ แต่ไอ้อันนี้ไอ้ปีไอ้ผ้าคลุมสีเขียวเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเขาแจกฟรีเองนะ โอเคอย่าผมอยู่ไม่นานผมก็จะได้ไปเล่นนะครับ แต่คลิปมันจะจบไวไปไหมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบไวหรือว่าจบช้าแต่ว่าต้องมาลองดูกันก่อนนะ ฮ่า เมื่อไหร่จะมีคนตายสักกับคนเนี่ยอ้า ฝาก ฝาก มาถึงเวลาเล่นกันแล้วครับ ครับผม อิอิมา มา เพื่อน นายจะรอดเหรอเพื่อน แล้ว แล้วเราก็จะมีบางคลิปมาแกล้งคนกันด้วย นะครับผม อิอิ มาพวกผมจะแกล้งคนเป็นบางทีฮะ โดยใช้ไอ้ลูกลูกโป่งเนี่ย เนี่ยแหละ โอ้ ไม่ต้องขี่รถขี่รถตายเปล่าๆเลย เอิม บางครั้งพอจะมีคำหยาบบางครั้งนะครับผม แต่มันเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ผมจะ เริ่มรู้แล้ว อันนี้มันจะคืออะไร ขออยู่ข้างล่างเพื่อน อยู่ข้างล่าง สายระเบิดแน่นอน ตาย หนีเลย เออ แป๊บเดียวตาย ผมไม่ได้แกล้ง โอเค เราก็จบคลิปเพียงแค่นี้ บ๊ายบายครับ กับสวัสดีครับ ผม อิอิ